สวัสดีครับ
จ้า
อืม
พ่อจะถ่ายอะไรก็ถ่ายนะ
<laughs> อยากได้อะไรมีอยากได้อะไรมีหมด
ขายดี ขายดีทุกอย่างค่ะ
ขายดีทุกอย่าง นี่ปลาทูนะครับ หน้างอคอหักของแท้
ส้มตำก็มีค่ะส้มต
<laughs> หน้างอคอหักของแท้จากแม่กอง อืม เอาสามสิบห้าบาท สามเข่งร้อยไปเลยเนาะ
ำจ้า
อืม สแกนได้เด้อบ่มีเงินสแกนได้ปลาทูงามๆนะครับ มันๆ ปิ้งใส่ถ่านไฟนะครับ อืม แซ่บๆเด้อนี่เด้อปลาทูเด้อ เริ่มจาก
ตำก็มีนะคะ
เริ่มจากเศร้าบาทนะครับเด้อเศร้าบาทขึ้นมาเนี่ยแหละตามราคาเศร้าบาทยี่สิบห้าบาทสามสิบบาท สามสิบห้าบาทนะครับเด้อเอา นี่อาหารอีสานเฮาบาทนี่ มีหมดอืม นี่ครับเอาตำบักฮุงเนาะ
อืมกับมีจ้าแซ่บ
อืมตำบักฮุงก็มี แซ่บๆเลย นี่แม่นหยังครับมีบักพริกใส่อยู่นี่
ซุปมะเขือจ้า
โอ้ซุปบักเขืออาหารอีสานบ้านเฮาเลยนี่ อืมอันนี้เลยครับนี่
น้ำพริกกะปิจ้า
โอ้น้ำพริกกะปิผมนึกว่ามันสมปลาน้อย <laughs> อ่าเนี่ยนะครับเอามาหาเด้อเอามาหา น้องเพิ่นละเนาะนี่เนาะ
ดีขายดีจ้า
ขายดีเลยกำลังต่ำนะครับเด้อเอามาหาน้องเพิ่นได้อยู่ตลาดบ้านโนนม่วงนะครับหรือตลาดหาแยก เอาตำบลศิลาอำเภอเมืองขอนแก่นอยู่หลังมหาลัยขอนแก่นครับบ่ไกลเลย เอามาเลยนะครับจะกินอาหารอีสานนะครับพวก อ่าน้ำพริกกะปินะครับพวกซุปบะเขือ มีหมดข้าวเหนียวก็มีเนาะ
จ้า
สิบบาทเด้อปลาทูก็มีนะครับเอาขายดีอยู่แล้วร้านนี้ ขายดีต่อไปนะครับเด้อ อืมเอาขายดีนะครับอืมแม่ค้าแม่ค้าเอาขายแม่ค้าน้ำจังหน่อย
จ้า จ้า
อืมเอานี่เขืองหมูบ่ครับหรือร้านเนื้ออย่างเนาะนี่ โอ้หมูกระทะสดนะครับอนามัยหมูสดหมูกระทะ ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทบ่ครับ อืม อืมเพิ่งจากกำลังลงของอยู่ครับน้องเพิ่นเด้อนี่ น้องคนสวยกำลังลงของอยู่กำลังเอาลงอยู่ครับเอาบ่เป็นหยังครับพี่น้องมาได้กินเลยมีหมดนะครับกิโล กิโลละร้อยเจ็ดสิบเก้าเนาะ
ค่ะร้อยเจ็ด
อืมเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเก้านะครับเด้อนี่ตามป้ายนะครับหนึ่งเจ็ดเก้า เอา นะครับหนึ่งเจ็ดเก้าผมเดี๋ยวหาเบอร์โทรได้นี่ ศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดสองสามสองสามเจ็ดสี่เด้อเอาจำนายปีกทรง เอาพี่น้องโทรมาก็ได้นะครับนี่เด้ออยากกินหมูหมูกระทะเนื้อหมูสดนี่ครับตะแกนก็ได้เด้อ เอามาหาน้องเพิ่นนี่ครับอืม โอ้เนื้อนี่เป็นตาแซ่บเลยเนาะอืมเอาร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทมีหมดครับพี่น้องอยากได้หยังนี่ครบสูตรเลย อืมเอาหมูกระทะ อืมกำลังการจัดของอยู่ครับ เอาขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับน้องคนสวยเลย มาร้านนี้ โอ้หอย ตกต้นตกเต้นอยู่คอนโดชั้นสองก็มี <laughs> อยู่ชั้นสองชั้นสามก็มีเด้อ โอ้เห็ดกระด้างอยู่ชั้นสองเลยตัวนี้แม่ เห็ดกระด้างอยู่คอนโดชั้นสองเลยนี่ อ้าวอยู่สูงกว่าหมู่เพิ่นเบาเพิ่นเบา <laughs> เอาเห็ดก็มีมีครบหมดอยู่นี่เด้อ เอาไม้จิ้มฟันยันเรือรบครับร้านนี่ อืมเอา บักเขือเทศก็อยู่ชั้นสองไปเลยอยู่คอนโดชั้นบักพริก ตกต้นตึกเตี้ยนเนี่ยครับเป็นคอนโดนะครับเด้อนี่ <laughs> อยู่ชั้นสอง อืมเอา กำลังซื้อจังผู้ซื้อก็สร้างมาสวยซะแล้วบัดนี้ <laughs> อ้าวผัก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 มีหมดนี่สิบบาทติดป้ายไว้ให้เลยนี่ สิบบาทสิบบาทถูกมากเลยอืมเอา สิบบาทนี่สแกนได้เนาะ โอ้ยสแกนได้อำนวยความสะดวกให้ผู้ซื้อเลย ต้องการอะไรมาร้านนี้มีไม้จิ้มฟันยันเรือรบ หอยตกต้นตกเตี้ยนอยู่ครับอยู่ชั้นสองก็มีเอาคอนโดมิเนียมชั้นสองก็มีเด้อ เฮ็ดกระด้างอยู่ชั้นสอง ผักบุ้งก็มาถือแต่สิบบาทเอาไปผัดตรงนี้เนาะเนี่ยเนาะ อืมผัดพ่อ ลวกๆนี่กินแซ่บเลยเนาะ เอาขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแม่ค้าครับขายดีเลย อืมเอาหวัดดีครับ ปลาครับปลา ขายดีตลอดเลยปลาร้านนี้ปลาเผาเนาะครับ สดก็ขาย เผาก็ขายนะครับอืมเอาเนี่ยครับมาได้ทุกมื้อเลย ไม่มีวันหยุด ทุกวัน ตลาด ห้าแยกบ้านโนนม่วง ตำบลศิลาอำเภอเมืองขอนแก่นอยู่หลังมหาลัยขอนแก่นเนาะครับเนาะ มาเลย คันเฮาโทรสั่งก็ได้บ่มีเบอร์บ่เบอร์ใดครับ บ่เห็นหงได้เบอร์ใดนั่น <laughs> เบอร์อะไรล่ะ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์ห้าสอง
ศูนย์ห้าสอง
แปดหกสอง
แปดหกสองหก อยากกินปลาเผา อืมปลาสดสดเผาอร่อยอร่อยเริ่มแต่ร้อยยี่สิบบาทขึ้นไปฮอดร้อยห้าสิบบาท นะครับหรือพี่น้องที่สั่งเอาเป็นโตก็ได้เด้อนี่เด้อเอา โทรมาเบอร์นี่ละนะครับเบอร์นี่ละร้านนี่ละ เอา ได้กินตลอดแซ่บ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 นี่เด้อโอ้เป็นตาแซ่บได้ปลานี่เนาะ อืม อืม ปลานินปลานินปลานินขายปลานินโอ้ยปลาเผานี่ครับอันเผาก็เป็นตาแซ่บ ปลาสดก็ขายดีปลาเผาก็ขายดีนะครับพุ่นนะครับเอาได้เข้าแถวซื้อเลยอยู่นี่ เอาพี่น้องอยากกินมาเด้อครับเด้อนี่เด้อเอาถือว่าสวยดี
ตัวใหญ่ๆ
อืมตัวใหญ่ๆเลยครับร้อยยี่สิบ
มึงจัดเลยใส่ตัวใหญ่เด้อ
ถึงร้อยห้าสิบบาทเลย <laughs> เออ
เออนั่นล่ะ
เอาตัวใหญ่ที่สุดบ่ครับบ่
โอ้นั่นล่ะ
บ่ครับตัวใหญ่ที่สุดบ่
จะจะเฝ้าเฮ็ด
อืม
จะไปเฮ็ดเอาสิลาบ
เอานี่ครับเอา
กิโลเลย
กำลังขายปลาอยู่ เอาพี่น้องอยากกินมาเลยเด้อ
เฮ็ดดอก
อืมกำลังขายปลากำลังขายปลากำลังยากอยู่ครับ ผู้ซื้อเข้าแถวเลยบาทนี่ อืม เก้าสิบหกบาท
เก้าสิบบาท อืม บัวแล้วบอกไงหรอกว่า เอาขี้ให้แน่ไปต้มแม่พอ
ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อค้าขายปลาครับเอา นี่ละอยากกินมาเลยมาเลยชึบ โอ้มาแดดแต่บัดนี้กำลังแดด กำลังแดด ผลไม้ถือแดดซะมางามแต่บักสมโอ สมเขียวหวานป่ะนี่ <laughs> สวัสดีครับ ผลไม้เลยกล้วยโอ้ยกล้วยอยู่ชั้นสองเลยเนาะอยู่คอนโดมิเนียมเลยกล้วยนี่ เอาสวยๆเหลืองๆนะครับเด้อเป็นกล้วยอันนี้เขาเอิ้นว่ากล้วยหยังครับ โอ้กล้วยหอมทองจักบาทแล้วครับหอยละต้นนี่นี่
แปดสิบ
แปดสิบบาทกล้วยหอมทองเนาะ ตามขนาดได้น้อยๆก็ลดลงเนาะ เอาผลไม้ด้วยครับตลาดหาแยกนี่ละ บ้านโนนม่วงนะครับเด้อเอาพี่น้องจะกินมานี่ละเอาถูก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  มีมัดอยู่นี่เด้อเอาจะกินมาเลยบักพร้าวก็มีครับบักพร้าวกินได้เลยนะ มะพร้าวสุกนะครับกินได้เลย <laughs> เอาเริ่มจะสิบบาทก็มีเนาะนี่เนาะ ลูกละสิบบาทเอา พี่น้องไม่ต้องถือเงินมากก็ได้ สแกนเลย อืมท่านสมัยเนาะครับแม่ค้านี่ท่านสมัยขอบคุณหลายครับเด้อเอาขายดีครับขายดีเอาร้านผลไม้เด้อครับเด้อ อืม แม่นหยังเราครับทั้งปีเป็นร้านเคียงหมูบ่
เลี้ยงหมูครับ
โอ้ของเฮาอันนี้เป็นอ่า
กากหมู
แคบหมูหรือกากหมูเศร้าบาทเฮ็ดเอง
แคบหมู แม่น
อืมเฮ็ดเองผลิตเองสิปลอดภัยนะครับสดๆเด้อนี่
โบราณโบราณ
โบราณโบราณสดๆเลยเนาะ
ทำแบบโบราณ
อืมเศร้าบาทเท่านั้นเอาไปกินกับตำบักฮงกินกับก๋วยเตี๋ยวกินกับโอ้ได้หมดแล้วละกินกับหยังก็ได้เนาะ <laughs> แซ่บดีเด้อเอาเศร้าบาทเศร้าบาทแคบหมูครับ เออทำเองเด้อนี่ครับเป็นร้านเคียงหมูนี่เนาะ กิโลเท่าไหร่เคียงหมูเฮานี่
โลละร้อยห้าสิบก็มี
โอ้ร้อยห้าสิบก็มี เนื้อสวยๆนี่นะ อืมเอา ขอบคุณอะไรนะครับเด้ออืมเอาสวยๆสวยๆอืมชึบ ไข่นะครับร้านไข่ร้านไข่หา ไข่ไข่ไข่ ไข่นะครับปลาทูปลาทู อืมนี่ไม่ได้บ่มีเงินมาเลยสแกนเอาก็ได้เด้อ ห้าบาทสิบบาทสแกนได้หมด ปลาทูอยู่ทะเล
เอายังเราไปยัง
ปลาทูหน้างอคอหักแม่กองแท้ ของแท้เลยนี่เนาะ เข่งละเท่าไรแหละครับเศร้าบาทตามป้ายนี่เนาะ
สามหาจ้ะ
อืมเศร้าบาทสามหาเนาะไข่นั่นถุงเท่าไหร่ครับ สิบหน่วยบ่
สิบเมื่อห้าสิบบาท
อืมเวลาห้าบาทก็ถือว่าบ่แพงธรรมดา อืมนะครับอืมเอาจากนี่เด้อขอบคุณก็มี ชึบอืมชุดเท่านี้บอกของเฮาครับเอาเนี่ยเด้อ มาหาคุณแม่เพิ่นเด้อครับเด้ออยากกินตลาดหาแยกเนาะ บ้านโนนม่วงนะครับมาเลยขอบคุณนะครับนี่ สิบบาทบ่ครับนี่
สิบบาทจ้ะ
อืมสิบบาทเด้อครับเด้อกันเป็นกิโลก็กิโลละเศร้าบ่ครับบ่
เก้าห้า
หรือเศร้าหาเด้อแต่อันนี้สิบบาทครับซื้อสองอันก็เศร้า อืมเอาถือว่าถูกๆนะครับเอาตลาดบ้านโนนม่วงนะครับหลังมหาลัยขอนแก่นขอบคุณหลายคุณแม่ครับ ขอบคุณครับ อืม มางามแต่ผัก
โควิดก็ติด อะไรก็เป็น
<laughs> สิบบาทสิบบาทเอากำลังคุยกันอยู่เด้อ กำลังคุยกันอยู่ครับ <laughs> สิบบาทสิบบาทเอาผักตลาดผักสิบบาทนะครับนี่สิบบาทเศร้าบาทเอา
ตอนติดโควิดแกก็ไปนอนโรงพยาบาล
กำลังคุยกันอยู่ครับสิบบาทเศร้าบาททั่วงอก ผลไม้บอกครับ ตามป้ายเลยเนาะ ถูกถูกเลยเอาชัดเจน ชัดเจนตามราคาตามป้าย อืมตลาดห้าแยกตลาดบ้านโนนม่วงอยากมาเลย อืมย่างมาเลยครับมาห้าแยกเลี้ยวขวาจักหน่อยมานี่สิพ่อนะครับเด้อเอาผลไม้ ติดราคาให้ชัดเจนถูกๆครับเอาสิบบาทก็มีนี่สิบบาทก็มี เอาสิบบาทอืมเอายี่สิบห้าบาทเอาถือว่าถูกเป็นตะกิน โอ้บักม่วง โลละสามสิบบาทม่วงสุกนะครับเอามีให้กินแล้วแก้วขมิ้นบ่นี่เนาะ อืมแก้วขมิ้นเนาะเอามันมีเบอร์เดอร์เอาที่สำคัญคือ พี่น้องสามารถสแกนได้เด้อครับเด้อเอา บ่ต้องถือเงินสดหรือผู้ใดอยากจ่ายเงินสดก็ได้ บ่มีเงินสดก็สแกนก็ได้อืมสะดวกสบายเลยพี่น้องมาซุมื้อนี่สำบายเลยครับ บ่ต้องยุ่งยากเลยซุมื้อยุค ห้าจี เนาะ อืมผู้ผู้ผู้ ต้องเป็นโทรศัพท์ อืมโทรศัพท์นี่อายุบ่เกี่ยว <laughs> ไม่เกี่ยว อืมบ่บ่อายุอายุเท่าไหร่ซุมื้อนี่คันบ่เป็นโทรศัพท์นี่บ่ทันสมัย โอนเงินบ่เป็นนี่บ่ได้เด้ซุมื้อนี่เขาใส่แอปหมดแล้วเนาะ เงินส่งลูกลูกส่งเงินมาในกรุงเทพคันบ่มีแอปบ่ได้เงินเด้ดิ บ่ได้เงินซุมื้อต้องทันสมัยเด้อครับเด้อเอา อืมอันสแกนได้เด้อเอามาหาน้องเพิ่นนี่ล่ะเอา นี่ครับเอาอยู่ตลาดบ้านโนนม่วงเด้อตลาดห้าแยกนะครับผลไม้ถูกๆอืมเอาขายดีแล้วล่ะเด้อเอาขอบคุณหลายๆครับ อืมเอาพวกผักนะครับเนี่ยเด้อเอากำลังโทรศัพท์อยู่คุณแม่เพิ่น <laughs> สิบบาทละมั้งเนี่ยครับผักบุ้งก็สิบบาทนะครับเอาถูกๆเลยนี่ ผักงามๆเลยครับอืมคุณแม่กำลังโทรศัพท์อยู่ อืมเอา <laughs> หัวน้ำผมหรือหัวน้ำผู้โทรศัพท์หัวผู้โทรศัพท์หัวทั้งสองบ่ <laughs> เอาบักฟักก็มีนะบักฟักนั่นนี่แซ่บเลยเด้อนี่ บักฟักนั่นนี่แซ่บเลยเด้อนี่เอามาหาคุณแม่มาเด้อนี่เด้อเพิ่นกำลังโทรศัพท์อยู่ เอาหัวหัวในโทรศัพท์หัวน้ำผมน้ำหัวทั้งผู้โทรน้ำ <laughs> เอาขอบคุณหลายแม่เด้ออืมเอามาเด้อครับเด้อตลาดบ้านโนนม่วงของเฮานี่ล่ะ อืมถูกๆเลยสิบบาทเนาะ ของเฮาก็สแกนได้บ่ครับบ่ สแกนได้คือกันอืมท่านสมัยหมดแล้วซุมื้อนี่ <laughs> เอาขอบคุณหลายครับขายดีนะครับถูกๆเด้อผักบุ้งสิบบาทสิบบาท เอามาเลยเด้อครับอืมเอาขอบคุณหลายครับ อืม โอ้ขิงกระชายเผือกอ้าตัว บักฮวง เป็นกระสอบเลยบักฮวง ขายทรงก็ได้ขายปีกก็ได้มั่งก็เป็นบักฮวง
น้ำมือละห้าบาทจ้า
อืมกระส่ายก็มีผักมีเมอเด้อ เอาเริ่มจะห้าบาทขึ้นไปได้ยินว่าห้าบาทนี่ครับเอาถูกๆเลย ร้านนี้ถูกนะครับบักแตงบักฮวงสิบบาทห้าบาท ผมมางามแต่นี่แม่อยู่คอนโดชั้นสองนี่แม่
บักฮุงเลยละสิบบาทจ้า
<laughs> นี่แม่หันหอยอยู่คอนโดชั้นสองนี่มางามแต่นี่ <laughs> ผักหอมผักหอม อืมเอา บ่มีเงินก็สแกนเอา ได้เลยครับสแกนเอาอืมเอา อืมแม่นเหมือนตัวครับนี่เนาะ
ค่ะ
พวกนี้เป็นกระเทียมนะครับเนาะ
ค่ะ
เป็นกระเทียมด้วยครับอืม มีป้ายสแกนไว้ให้ตลอดเลยอืมเอา
โลสี่สิบค่ะกิโลละสี่สิบ
มีหมดเด้อเอาร้านของ
ค่ะ
คุณแม่เพิ่นนี่มีหมดนะครับอยากได้หยังมาเลยร้านนี้มีหมดพี่ครับพี่ ขิงก็มีเด้อครับเด้อเอาถูกๆเอาห้าบาทสิบบาท
ร้านแม่หนุ่มตลาดโนนม่วง
ตลาดห้าแยก
ค่ะ
บ้านโนนม่วง
ใช่ค่ะ
ตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับอยู่หลังมหาลัยขอนแก่นเนาะครับเนาะ
ค่ะ
มาเลยได้ครับเด้อป๊าดโถโคตร อันนี้มาลูกสีแดงดีเลยบักทับทิมมา
ของแท้ค่ะ
อืมครับเนี่ยเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บครับแต่นี่เนาะอืมเอาขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
ค่ะ
อืมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆหน่อไม้ก็มีเนาะนี่เนาะ อืมหน่อไม้นะครับเด้อเอาไปทุบเลยนี่นะ เนาะ อ๋อนี่ของแม่เพิ่นนี่เป็นดอกไม้เนาะครับเนาะ มีซุมื้อบ่ครับบ่
จ้า
บ่จำเป็นต้องเป็นวันพระวันศีลเนาะ
ค่ะ
โอ้สิมีซุมื้อเลยเด้อครับเด้อเอาสิแนวไหว้ศาลก็มีเด้อนี่เด้อเอาพี่น้องมานี่ ซุมื้อนี่บักหมากบักคู่นี่บ่เคี่ยวแต่ว่าเอาไปไหว้เจ้าที่เด้อเนาะ ซุมื้อ
คนชอบกินเหรอคะให้พี่หลอกกินค่ะ
โอ้บ่ <laughs> บ่ครับบ่
เอากับไปไหนกับพี่ตาพี่หลอกคนตัวคนบ่กินแล้ว
<laughs> โอ้ คนเฒ่ากินแล้ว
แม่นจ้าคนกินเป็นมะเร็งพี่หลอกกินบ่เป็นจ้า
โอ้ เอามาหาเด้อมาหาน้องเพิ่นเด้อนี่เอาขายซุมื้อเด้อครับเด้อ บ่ว่าแต่วันพระวันศีลเด้อที่ขายซุมื้อเลยครับเป็นดอกไม้พี่น้องอยากได้มา นี่แหละนี่บ่มีเงินก็สแกนเอาเนาะ
จ้า
สแกนได้เด้อครับห้าบาทสิบบาทสแกนในเมื่อซุมื้อนี่พี่น้องจ่ายเงินสดก็ได้สแกนก็ได้เด้อ เอานี่คำมาก็ไปไหว้ศาลครับขอบคุณหลายๆล่ะ
จ้า
ขอบคุณหลายๆครับ อืมเขียนป้ายชัดเจนเลยตัวนี้ราคาชัดเจนป้ายชัดเจน โอ้นะครับเอา ถูกๆนะครับด้วยยี่สิบห้าบาท อืม พริก หอมกระเทียม น้ำปูน้ำปลามีหมดอยู่นี่เด้อ ไม่ยิ้มฟันยันเรือรบร้านนี่เอา ผู้ซื้อ เอาร้านนี้ไม่ยิ้มฟันยันเรือรบ <laughs> เอาขายดีเด้อเนี่ยเด้อขายดี เอ้ยแม่นหมดเลยครับเท่านี้เด้อเอา อยากได้หยังมาหมดร้านนี้เด้อเอา มีหมดอันนี้เป็นลูกชิ้นเนาะเนี่ยเนาะ ลูกชิ้นก็มีครับอาหารทะเลก็มี ตลาดบ้าน ตลาดห้าแยก บ้านโนนม่วง อืมเอามาเลยเนาะ นี่แหละครับเอามาหาน้องเพิ่นเด้อ ชึบ
ยังเนาะ ใช่ค่ะ
ถ่ายทำ <laughs> เขียงหมูบ่ครับ
ยังเหนือจ้า
โอ้เขียงเนี่ยเขียงเนี่ยคุณยาย เขียงเนี้ยกิโลเท่าไหร่คุณยาย
สามร้อย
สามร้อยถูกถูกเลย สวยๆเลยเนื้อสวยๆโอ้ยเนื้องัว สีแดงเป็นตะก้อยแซ่บเลยเนาะ
แซ่บแล้วต่อยจุ
ผู้ซื้อบ่ครับผู้ซื้อบ่
ผู้ซื้อผู้ผลิตผู้มาซื้อ
อืม ผู้ซื้อคือสวยๆผู้ซื้อ
ผู้สวย
ผู้ซื้อสวยๆนี่สวยสวย
ไปก็สวยแล้ว
โอ้ลูกค้าร้านนี้ก็สวย
คนสวยตัวลูกค้าร้านนี้
อืม คุณแม่ก็ยังสวยอยู่สแกนก็ได้คุณแม่บ่
ครับ
จ่ายเงินสดก็ได้
ครับ
สแกนก็ได้ทุกอย่างเลย คุณแม่รับหมดเลยเนาะอืมเอานี่เนื้อสวยๆเลยนี่ป้านะครับเด้อเอาสามร้อยบาทครับ อืมสามร้อยบาทเครื่องในก็มีเด้อแต่ว่าเดี๋ยวนี้ อ่าคุณแม่ขายใกล้สิหมดแล้วเนาะ
ยังอยู่จะไว้เขาตุ่มโลกขึ้นมา
โอ้ยังอยู่ยังอยู่โอ้นะครับเอามันยังมีอยู่เด้อมีตลอดตลาดหาแยกนี่พี่น้อยยังได้มาเลยมาหาคุณแม่ได้นี่เด้อ
มามาซื้อเรียกบอกเขามาซื้อ
อืมสามร้อยเนาะคุณแม่เนาะ อืมเอาขอบคุณหลายครับ
ครับ
สามร้อยสามร้อยนี่เด้อ เขียงเนื้อแม่พรทิพย์นี่นะ เขียงเนื้อแม่พรทิพย์อืมเอานี่เด้อ อืม
โอ้ยหอบเมื่อบ่เบิดบาทนี่
เอา
หลาย ของร่วงบ่ ฮะ ของยายร่วงบ่ ร่วมมีอยู่ดิเด่น
เลาะตลาดพื้นบ้านเด้อเขาเบิ่งเนี่ย
ก็ได้อยู่แม่
เห็นบ่ เลาะตลาดพื้นบ้าน
แล้วหมูอีกก่อน
อืม
หมูกับเบิด ได้บ่แบบ
ซื้อหลายเนาะ
หลายจ้า
อยู่บ้านใดล่ะครับ
อยู่ไปขายอยู่นี่ละจ้า
<laughs> คนสวยๆเอาดีกันเนี่ย
ลูกกับว่าจักมาบ้านไหน
เออ อืม ยี่สิบห้าบาทสามสิบบาทถูกถูก อืมเอา นะครับข้าวสาร ขายทุกมื้อเวลาข้าวสาร ขายทุกมื้อเนาะ อืมทุกมื้อนะครับตามป้ายเลยกิโลนะครับนี่เป็นกิโล กิโลสามสิบสี่บาทสามสิบห้าบาทกิโลยี่สิบเอ็ดบาทกิโลแล้วแต่ แล้วแต่รุ่นของเขาบ่ครับบ่แล้วแต่รุ่น เอาตลาดหาแยกที่มีนะครับพี่น้องต้องการข้าวสารเด้อ มาเลยตลาดหาแยกอยู่หาแยกนี่แหละครับนี่เด้อตลาดบ้านโนนม่วง เอามาหาน้องเพิ่นนี่แหละขายข้าวสารนะครับพี่น้องอยากกิน เอา ถือว่าถูกอยู่ได้เขาเนาะเดี๋ยวนี้เขาสิแพงจักหน่อยเดี๋ยวนี้ เอาขอบคุณหลายละ ขายดีนะครับเด้อ ครับ
ว่าแหมถ้ากันไปจำมันเป็นแดงว่าลาบก้อยหัวสด
ต้มเนื้อบ่นี่
บ่จ้าแกงเฮ็ด
เอาแจงเฮ็ดบ่
พี่พี่จะมาตะวัน
แจงเฮ็ดเฮ้าพี่บ่
จ้าเฮ็ดเดือนน้อยแกง
โอ้นะครับโอ้ยถุงเท่าไหร่แล้วฮ้อนๆเนี่ย
ยี่สิบบาทจ้า
ยี่สิบบาทอืมแกงเฮ็ดแกงเฮ็ดนั่นล่ะเฮ็ดสดๆนั่นล่ะเอามาแกงให้นี่เด้อให้พี่น้องได้กินแบบแกงแล้ว เอานะครับอืม ผู้ซื้อบ่ครับหรือผู้ขายนี่ผู้ซื้อ
ค่ะ
ผู้ซื้อเนาะนี่ผู้ซื้อ
เฮ็ดร้านนี้แซ่บๆ
เออแซ่บบ่ครับบ่เอาขาประจำเลยเนาะ
ขาประจำไม่เป็นขาจรค่ะ
นี่ผู้ ผู้ประกันเด้อนี่เด้อผู้ซื้อสวยๆนี่ล่ะสวยๆนี่
เราเห็นยูทูบ
อืมสวยๆสวยๆ
ดูมีพรเนี่ย
อืม นี่นี่
ของสดสดสดจาก
สดๆจากฟาร์มจากไร่ ผู้ขายสวยๆนี่ล่ะอ้าวไม่เห็นยังแน่บัดนี้
เอา
<laughs> นี่
คือว่าไทยเราเดี๋ยวนี้มันบ่จ้า
เป็นเป็นชิ้นเน่าบัดนี้อันนี้เป็นเห็ดฟางนะครับเด้อนี่งามๆเลยของน้องเพิ่นเด้อ
เฮ็ดไปไปเยี่ยรวด
อืมของน้องเพิ่นน่ะเห็ดฟางเห็ดฟาง ร้อยหนึ่งบ่ครับเห็ดฟาง
ประมาณจะสองสามมื้อพุ่นล่ะ
อืมกำลังคุยกันอยู่
เป็นโลได้ยังสิมาแพ็ค
อืม
จ้า
ผู้ซื้อขาประจำเลยนี่ <laughs> รับประ
ค่ะ สวยที่กัน
รับประกันความแซ่บ
ความแซ่บ
ความแซ่บความสดอืมเอา โลละร้อยบ่ครับ
อันนี้เลยจ้า
โอ้โอ้มันลงไปแล้วพุ่น
เดี๋ยวจะเก็บออกก็ได้
เออเก็บให้
จ้า
มันยังดีๆอยู่เลยนี่
จ้า
เอา เท่าไรก็ร้อยเท่าไรก็
อันนี้ร้อยฟางร้อย
เห็ดฟาง เห็ดฟางร้อยเดียว
จ้าอันนั้น
เอา
ร้อยยี่สิบ
อันนี้ร้อยยี่สิบมันจีดอกตูมเนาะ
จ้า
ดอกตูมด้วยครับเอา ดอกตูมนี่มันจีแซ่บกว่าดอกบาน นะครับดอกบานอายุหลาย <laughs> อันนี้อ้อๆอยู่เด้อเนี่ยเอา ร้อยซาวกับร้อยหนึ่งนะครับเห็ดฟางเด้อเอาเลือกเอานี่เป็นเห็ดบด เห็ดบดเท่าไรล่ะครับเนี่ย
เอ็ดบดกินละยี่เอ้โลละสองร้อย
โลละสองร้อยเห็ดขอนขาวเอาผู้ซื้อกำลังมาเลยมาเลยครับมาเลย อันนี้เห็ดนางฟ้านางสวรรค์ กิโลแปดสิบเนาะ
เก้าสิบ
โอ้เก้าสิบเก้าสิบเกือบถึงตัวนี้เดาไปนี่ผักหวานด้วยครับเด้อแกงใส่เห็ดเอานี่กำลังมาซื้อครับ
ไอ้เสีย
ขายดีเลยร้านนี่ขายดีเด้อครับเอาเห็ดเด้อของน้องคนนี่เอานี่ อืมเอารับเงินไปก่อนเลยนี่เอาผู้ซื้อนี่ ผู้ซื้อนี่เก็บเอาเลยอยากได้ไปได้เลือกได้นะครับร้านนี่เด้อเอาแม่ค้าใจดีแม่ค้าใจดี
ใจไรก็มียังใจไรก็มี
<laughs> ผู้ซื้อกับผู้ซื้อกับใจดีคือกันเลย
ใจดีอยู่ค่ะ
ใจดีเลยนี่ผู้ซื้อ
ปากบ่ค่อยดีปานใดเด้ คันเว้ามาบ่ดีเลย
<laughs> เออบอกเอาเอาเอา
เว้าเล่นไม่ซื้อดอกค่ะ
เออครับเอา
มันบ่บอกก็บ่ได้ม่วนเนาะ
ครับสวยๆนี่แหละผู้ซื้อก็ได้
โอ้ยเนาะ
ผู้ขายก็สวยๆนี่เอาขายดีเลยเด้อ
จ้า
เอาขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆครับขายดีเลยเฮ็ดร้านนี่เอาตลาดหาแยกนะครับเด้อบ้านโนนม่วง หลังมหาลัยขอนแก่นครับพี่น้องจะกินมาเลยมาเลยนะครับขอบคุณหลายๆละ
จ้าขอบคุณจ้า
อืม อืมบัดนี้แนวแซ่บเด้อของเฮาบัดนี้นี่
โอนให้เจ้าแล้วเด้อ
ฮะ บ่ นึกว่าโอนให้ผม <laughs> ปั้นข้าวจีเพิ่น ปั้นข้าวจีบ่มา นี่ปลาหมึกเอา แม่ค้าปลาหมึกกำลังย่างลูกชิ้นนะครับเด้อไม้ละสิบบาทป่ะครับบ่
ปลาหมึกสิบบาทจ้าลูกชิ้นหา
โอ้ลูกชิ้นห้าบาทปลาหมึกสิบนี่แหล้วปลาหมึกเป็นแต่แซ่บครับเด้อเนาะนี่เนาะ ปลาหมึกนะครับนี่ปลาหมึกปลาหมึกไม้ละสิบบาท น้ำจิ้มอร่อยอร่อยเด้อซีฟู้ดพุ่นอ่ะน้ำจิ้มพิเศษเลย ลูกชิ้นห้าบาทห้าบาทแซ่บเด้อห้าบาทนี่เพราะมันธรรมดานะครับ เอาหมึกย่างรสเด็ด ไม้ละห้าบาทไม้ละสิบบาทเอา ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดสองเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าเอา โทรมาเบอร์นี้นะเนาะโทรสั่งได้ โทรสั่งไว้ได้นะครับเอา ย่างแซ่บๆเด้อตลาดห้าแยกนี่แหละครับเด้อบ้านโนนม่วง หลังมหาลัยขอนแก่นเอาขายดีได้อล่ะเด้อ
จ้า
เอาขอบคุณหลายอันนี้ผู้ซื้อผู้ซื้อป่ะครับนี่ป่ะ ผู้ซื้อเลยผู้ซื้อมาย่างเอาเลยโอ้ใจดีได้ไหมค่ะ แล้วแต่ที่ย่างเอาเลยนี่เนาะผู้ซื้อ <laughs> เอาขอบคุณหลายครับ ครับขอบคุณครับ เอาขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเด้อเอาขอบคุณพี่น้อง ทุกทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ เอาสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่นะครับจังไรก็อย่าลืมนะครับเด้อกดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับ อ่าเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงนะครับนี่คือตลาดห้าแยกนะครับ อันนี้เป็นแยกหนึ่งนั่นแยกหนึ่งพุ่นแยกหนึ่งนะครับเข้าไปซอยแยกหนึ่งเป็นห้าแยกเพิ่นเอื้นตลาดห้าแยกบ้านโนนม่วง นะครับ ตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ เข้าไปด้านนี้ก็ที่เป็นมหาลัยขอนแก่นครับเป็นตลาดหลังมหาลัยขอนแก่นเพื่อเอื้นตลาดหลังหม้อก็ได้นะครับนี่เด้อเอาขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ